สวัสดีครับทักทายทุกทุกคนทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล ครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับบ่ว่าสินั่งในประเทศและต่างประเทศเนาะ วันนี้อานนท์น้ำโขงพามาย่างเล่นหาดน้ำดินนะครับก่อนจะไปทำงานเนาะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้อทางในประเทศและต่างประเทศครับผม พาพี่น้องเฮามาเบิ่งอากาศดีๆตอนเช้าๆเนาะก่อนที่ไปทำงานครับผมพี่น้อง ไปชมกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ชายหาดน้ำรินนะครับชายหาดน้ำรินทางทิศตะวัน ออกนะครับผม มื้อนี้ คลื่นนิ่งๆนะครับ พี่น้อง คลื่นทะเลนิ่งๆนะครับเวลานี้เนาะ นะครับผม ให้พี่น้องเห็นเดือนเนาะ เดือนยังบ่ตกดินเลยครับพี่น้องเดือนข้างแรมเนาะตอนนี้เนาะครับ บรรยากาศเวลานี้ หาเบิ่งได้ยากครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะที่ ขีตะเวนกำลังสิขึ้นฟ้าครับผมหรือว่า พระอาทิตย์กำลังจะส่องแสงตอน เช้าๆนะครับกำลังจะขึ้น กำลังจะสายแสง เพื่อให้มนุษย์เราหรือว่าสัตว์มีชีวิต สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งพืช นะครับทุกอย่าง ได้รับแสงเท่าๆกันนะครับ ความสวยงามตอน เช้าๆก็พยายามสิมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเราเห็น ความสวยงามตอนเช้าๆเนาะครับก่อนสิไปทำงาน ทุกมื้อทุกมื้อนะครับพี่น้อง นี่ครับ คลื่นทะเลนิ่งๆเลยครับทุกคน น้ำทะเลกำลังซัดเข้าหาฝั่งครับ มีปูน้อย แล่นพร้อมเดะพี่น้อง ปูน้อยมันเล่นน้ำมันเล่นคลื่นเนาะ เนี่ยครับผม มีเรือกำลังสิเข้าฝั่งพร้อมพี่น้องกำลังแล่นสิเข้าฝั่งเนาะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งความสวยงามของ เนี่ยครับเพิ่นกำลังแล่นสิเข้าฝั่ง หลังจากออกไปหาปลาตั้งแต่ยามมื้อคืนเนาะ นะครับ พาทุกๆคนมาเก็บบรรยากาศสวยๆ ตอนเช้าๆครับที่หาด น้ำรินนะครับทุกคน อย่างที่อนุมน้ำโขงบอกนะครับบ่ว่าสิเป็น วันไหนก็สร้างถ้าอนุมน้ำโขงว่างเนาะมีเวลาจักหน่อยหนึ่งก็สิพาพี่น้องเฮามา ย่าง มาเบิ่งบรรยากาศ แถวตะฝั่งทะเลนะครับ แถวชายฝั่ง นะครับ นะครับพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วหรือยังพี่น้อง นะครับ เป็นจั่งใดน้อครับทางบ้านเฮาเย็นบ่ ครับผมอนุมน้ำโขงตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆก็เย็นครับเย็นนะครับ เย็นรู้สึกได้เลยเนาะครับเพราะว่า ถ้าเป็นทางภาคเฮานี่นะครับเพราะว่าความเย็นนี่มันน่าจะมาทางภาคเฮาพุ่นล่ะครับมาทางภาคอีสานเนาะ เพราะว่าทางจากเหนือลงใต้อ่าทิศทางลมเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่เสื้อหนาๆเนาะร่างกายเฮามันก็ ต้องรับทั้งสี่ฤดูเนาะบ่ว่าสิฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝนนะครับ ต้องรับ ทั้งสี่ฤดูนะครับ ร้อนหนาวฝนสามฤดูเนาะสามฤดู <laughs> อนุนำโขงก็ได้ว่าว่าโอ้ได้ นะครับ ก็ ก็สิพาพี่น้องเฮา ก็สิไปทำงานแล้วเนาะแต่ว่าก็สิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน นะครับ ไปไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆก่อนสิไปทำงานครับผม นะครับนี่นะครับ บรรยากาศเวลานี้เนาะพาพี่น้องเฮาลงไปเบิ่ง เล ซึบ อึบนี่ครับผม มา ขอติดชายฝั่งเลยเนาะ เวลานี้ครับผม นี่ นะครับ สวยงามเลยพี่น้องเวลานี้เนาะ บรรยากาศ ฤดูหนาว นะครับ เดือนมกราต้นเดือนเนาะครับกำลังหนาวกำลังเย็นกำลังพอดี นะครับพี่น้องเฮา มาเที่ยวได้ครับผมที่จังหวัดระยองเนาะ หาดน้ำรินนะครับผมจังหวัดระยองนะครับมีโอกาสก็มาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ทุกทุกที่ทุกๆหม่องในจังหวัดระยองมีหม่องเที่ยวเยอะแยะครับผมมีหม่องเที่ยวเยอะแยะเนาะบ่ว่าจะเป็นหาดแม่ลำพึง ตะพงเนาะครับเนาะหาดแม่ลำพึง ปากน้ำนะครับผมหาดน้ำรินหาด พะยูนหาดพะลานะครับ มีให้พี่น้องเขาเห็นมีให้พี่น้องเขามาเที่ยวมานั่งเล่นมาชมวิว นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝาก ครับผมคลิปนี้ก็คงสิลงไว้ซะนี่เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อให้มีความสุขทุกๆมื้อเนาะ บ่ว่าสิเป็น มื้อนี้หรือว่ามื้อหน้า ขอให้ความสุขอยู่กับพี่น้องตลอดไปอยู่ดีมีสุขร่ำรวย เงินทองเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม